ครับวันนี้แม็คโครได้งานปิดหลุมนะครับ ปิดรูนะครับนี่แม็คโครรออยู่นะครับ ก็เลยโทรตามเพื่อนๆมานะครับ ให้มาช่วยกันนะครับ ตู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 อ้าวมาเลยครับ โทรตามหน่อยครับปี๊ดปี๊ดปี๊ดอ้าวโทรตามเทเลอร์ก่อนเลยนะครับปี๊ดปี๊ดอ่าเทเลอร์มาแล้วครับ มาแล้วครับ เทเลอร์มาแล้วเทเลอร์มารับ รถนะครับอืมโอ้เทเลอร์วิ่งไปแล้วปั๊บ เจอแมคโครเลยครับนี่เทเลอร์รอครับปั๊บ เดี๋ยวแป๊บนะครับเทเลอร์ เดี๋ยวรับแมคโครก่อนเอาไหม อ่าแมคโครมีสามคันเลยครับโอ้โหมีสีส้มนะครับอ๋อขึ้นมาเลยป้าน อ่าฟืด ปึ๊บอืมหันนี่เลยครับตักคือ อ่านี่ครับอืม ปึ๊บอืมโอ้หล่นนะครับเฮ้ย อ่าขึ้นมาครับหนึ่งสอง อ่า ขึ้นมาอีกคันเลยครับสามคันเลยครับ โอ้โห มันจะอันนี้ไปไหนครับ อ่า ไม่ขึ้นครับปึ๊บนี่ปิดตาไปดีครับ วิ่งนะครับสามคันครับ วิ่งครับอ๋อ ว้าว ไปไม่ไกลครับเลยขึ้นแค่นี้ครับ ว้าวถอยหลังครับปั้งฝากระโปรงลงนะครับเรียบร้อย อ้าวแมคโครลงคันที่หนึ่งลงไปแล้วปืด อ้าวคันที่สองปืด อ้าวคันที่สามมาแล้ว ปืด อืม เทเลอร์ไปจอดตรงนู้นเลยครับ โอ้โหเทเลอร์เราแรงครับ จอดตรงนู้นเลยครับ อ่า นี่ก็ตักดูนะครับอืม โอ้ ปี อืมอืม อ่าอันนี้มันอยู่ตรงนี้ครับอ่า อันนี้ก็ช่วยเกลี่ยครับปืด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  ปืดอ่า อันนี้ไม่คันนะครับคันนี้ไม่คันมาอยู่ตรงนี้ช่วยเกลี่ยตรงนี้ อืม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  อืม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  อ่าโอ้โหช่วยกันใหญ่เลยครับ อ่าคันเขียวมาทำไง อืมชิมชิมชิมอ่า รถปูนเตรียมพร้อมแล้วครับปูน รถปูนเตรียมพร้อมจะเทครับอืม อ่าเดี๋ยวว่ากันต่อไปนะครับว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไง